สวัสดีค่ะ ครีมเองนะคะวู้กลับมากับอีกคลิปหนึ่งอีกอันนะคะ วันนี้ครีมก็ได้กลับมาทำคลิปกับ Lovito Thailand อีกนะคะ ก็คือครีมเคยทำ unboxing มาในอดีตมาก่อนแล้ว แล้วคือเหมือนแบบทุกคนก็ enjoy ที่ได้มาดูครีมแกะพัสดุ แล้วก็ได้ใช้โค้ดร่วมกันไปช้อปปิ้งแล้วก็ซื้อของในราคาแบบมี budget นะคะ วันนี้ครีมก็มีโอกาสมา unbox เสื้อผ้า ยี่สิบ กว่าตัวกับอีกทุกคนอีกแล้วนะคะ ขอขอบคุณทาง Lovito ที่ให้โอกาสมาได้รีวิวเสื้อผ้าแล้วก็ได้แชร์โค้ดกับทุกๆคนนะคะ โอเค งั้นเราไม่ต้องรอช้าแล้วเราก็มาเริ่ม unbox กันเลยดีกว่าค่ะ คือมันเยอะมากทุกคนเราไม่รู้จะเริ่มตรงไหนพอดูดิ โอเค เรามาจับตัวที่ใกล้ใกล้กับเราที่สุดเลยแล้วกันนะ มั่วๆเลย อ่ะ นี่ทาดาเป็นกางเกง เฮ้ย อันนี้เราจำได้ครั้งที่แล้วอ่ะ คือครีมซื้อกางเกงตัวนี้ไปใช่ป่ะเป็นสีเทาแล้วเราติดใจมาก เราชอบใส่แบบนอนใส่แบบอยู่บ้านแบบเนี้ยแล้วมันสบายมาก ครีมก็เลยซื้อมาอีกแบบสองสามตัวเลยคนละสีนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นก็คือจะเป็นสีดำนะคะ แบบนี้เลยคือเรารู้สึกว่ามันเป็นแบบผ้าที่ใส่สบายแล้วก็แบบใช้ใส่กับอะไรก็ได้เลย กางเกงทรงแบบนี้ครีมสั่งมาอีกสองตัวก็คือสามตัวรวมกันเป็นสีดำสีฟ้าแล้วก็สีขาวนะคะ เป็นอย่างนี้นะ สีน่ารักมากเลยก็จะแบบออกเป็นฟ้านวลๆหน่อยนึงเนาะ แล้วคือแบบราคาแบบจับต้องได้ง่ายมาก ราคาที่ approachable หืมนี่อันนี้ก็จะเป็นตัวสีขาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทรงเดียวกันหมดเลย แต่ก็จะเป็นคนละสีนะคะ สำหรับรูปทรงนี้คือตัดเย็บมาค่อนข้างจะดีเลยนะทุกคน แล้วก็แบบใส่ง่ายมากๆเลย ดูสิ มีตั้งสามตัวยังไม่รวมอีกตัวหนึ่งที่ครีมมีอยู่ในตู้เสื้อผ้าที่เป็นสีเทาด้วยนะคะ ช่วงนี้ดูเหมือนซื้อสีฟ้าเยอะเนาะ เพราะว่ามีอีกตัวที่เป็นสีฟ้าอีกแล้ว อืม ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ zip up เป็นเสื้อแขนยาวทรงแบบมีปกแล้วก็ซิปลงมาได้นะคะ ก็น่ารักมากๆเลย คิดว่าแบบแต่งตัวง่ายเหมือนกันสำหรับตัวนี้ใส่กับแบบกางเกงสีขาวกางเกงยีนหรือแบบอะไรก็ได้อะเอาจริงๆมันเป็นพวก basic ที่แต่งตัวได้ง่าย นี่เป็นแบบเวสนะคะ คือช่วงนี้แบบรู้สึกว่าหลังๆเวสแบบมาเทรนด์มากเลยครีมก็มีอยู่เหมือนกันนะ แต่มีอยู่แค่ตัวเดียวแล้วเป็นแบบที่รัดรูปหน่อย อันนี้ก็จะเป็นแบบ oversize หน่อย ถ้าเกิดใครชอบแต่งตัวแบบ preppy หรือว่าแต่งตัวแบบเหมือนเป็นแบบชุดนักเรียนอะก็ใส่กับกระโปรงเทนนิสแล้วก็เสื้อคอปกใช่ปะแล้วก็ใส่แบบอันนี้ทับเอาไว้ก็จะดูแบบเกาหลีเกาหลีเลยแหละ เฮ้ยน่ารักมากเลยอะและลายมันก็แบบเป็นไหมพรมแท้ไม่ได้เป็นลายสกรีนเนาะ ผ้าที่ไม่หนามากแบบนี้ก็เหมาะสำหรับอากาศประเทศไทยมากเลยเนาะ ก็ใส่แล้วก็แบบน่ารักน่ารักไม่ได้ร้อนจนเกินไปเวลาใส่ทับกับเสื้อตัวอื่น อู้ตัวนี้ดูเหมือนมาเป็นเซตด้วยกันเลย นี่อย่างแรกก็จะเป็น กางเกงนะคะ เป็นลายแบบสก๊อตเหรอ ลายแบบคล้ายๆพวกเสื่อปิกนิกเนาะ เป็นสีชมพูทับขาวก็น่ารักมากเลย แล้วก็มีกระเป๋าด้วย แล้วก็เหมือนจะมากับเสื้อตัวนี้นะคะ นี่เสื้อตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เฮ้ยน่ารักมากเลย ใส่แบบไปทะเลอะไรแบบนี้เป็นเซตด้วยกันไม่ก็ใส่แยกก็ได้ เฮ้ย <laughs> คือน่ารักอะทุกคนดูดิ ต่อไปก็เป็นเสื้อ basic อีกตัวหนึ่งนะคะ คือเป็นคนชอบใส่เสื้อที่แบบมีลายนูดหรือว่าโทนสีที่จะเป็นแบบน้ำตาลน้ำตาลใส่ง่ายๆ ตัวนี้ก็เป็นแบบอีกตัวหนึ่งที่เป็นอย่างนั้นนะคะ ก็จะเป็นตัวที่แบบ crop นิดนึง คือมันจะแบบรัดตรง waistband แบบนี้ทำให้มันดูแบบมีรูปมีทรงหน่อย แต่ว่าด้านบนก็จะแบบดู puffy ขึ้นมาหน่อย ก็จะเป็นทรงประมาณแบบนี้นะคะ ตัดเย็บก็ดีเหมือนกัน เนี่ยเอาจริงๆ คือถ้าเกิดเราดูคุณภาพนะ สำหรับราคาเนี้ยถือว่าคุ้มมากๆเลยนะ คือเสื้อแต่ละตัวราคาแบบหลักสิบหลักร้อย จับต้องได้ง่ายมากๆ แล้วก็รู้สึกแบบสบายกระเป๋าตังค์มากๆ คือถ้าเกิดซื้ออะแล้วก็ลองเอามาใส่ได้ แล้วก็แบบรู้สึกว่าคุณภาพอะมันเหมาะสมกับแบบราคา แล้วก็ใช้ได้แบบทุกวันเลย คือพวกเสื้อผ้าที่เราได้จาก Lovito รอบที่แล้วอะเรายังใช้จนถึงทุกวันนี้อยู่เลยทุกคน เราใส่แบบวันต่อวันเหมือนกางเกงตัวนั้นน่ะ ที่จริงอะราคามันถูกอยู่แล้วใช่ปะแต่ยิ่งใช้คูปองอะมันก็จะถูกกว่าเดิม แล้วพูดถึงคูปองอย่างเงี้ยครีมก็ต้องมาแจกโค้ดของครีมสิคะสำหรับทุกคนครีมมีโค้ดให้ใช้เป็น LOVICREA หก นะคะ ก็จะเป็น L O V I C R E A หก นะคะ ขั้นตอนการใส่โค้ดก็ไม่ได้ยากเลย ก็คือเราเข้าไปใน Shopee แล้วก็ทำทุกอย่างเป็น step ได้เลย เดี๋ยวครีมจะ insert ให้ดูตรงนี้นะคะ
ขั้นตอนก็จะง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ เข้าไปใน Shopee แล้วกดไปที่หน้าของฉันที่จะอยู่ด้านขวามือสุดนะคะ และเสร็จแล้วเราก็กดไปที่ My Voucher ซึ่งจะอยู่ตรงด้านขวาตรงนี้ พอกดเข้าไปปุ๊บ เราก็จะกดเข้าไปในใส่โค้ดส่วนลดที่อยู่ด้านซ้าย และเราก็พิมพ์เข้าไปได้เลยว่า L O V I C R E A หก นะคะ เพื่อจะเก็บโค้ดส่วนลดของครีมนะคะ เมื่อพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดที่เก็บโค้ดนะคะ เพื่อจะเอาไปใช้ในการช้อปปิ้งของเราก็เลื่อนดูสินค้าของทาง Lovito ได้เลยค่ะ เมื่อเราช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปชำระสินค้า เราก็จะมีโค้ดที่แปะอยู่ไว้นะคะ ทุกคนก็กดเข้าไปได้เลย
เห็นไหมการใส่โค้ดคือไม่ได้เป็นเรื่องยากเลย เรามาแกะต่อกันดีกว่าค่ะทุกคน <laughs> คือเราตื่นเต้นมันเยอะมากเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกสไตล์ก็จะแบบ floral นิดนึงจะออกมาเป็นแบบดอกไม้ดอกไม้ เป็นเหมือน mini dress นะคะ ที่แบบมีลาย ก็จะมีแบบเสื้อผ้าหลายประเภทที่เราลองได้เนาะ นี่อันนี้ก็เป็นเสื้ออีกตัว คือเป็นคนชอบเสื้อที่แบบมีลายดอกไม้เหมือนกันนะ คือมันจะแบบเล็กๆน่ารักน่ารักดีอะแล้วอันนี้มันก็จะมีแบบลวดลายคือเสื้อผ้าของ Lovito อ่ะเขาก็จะไม่ได้แบบ basic ตลอด มีแบบมินิมอลแต่ก็จะมีแบบที่แบบมีลายแล้วก็ทำให้มันดูมีอะไรแบบมีกิมมิคของเขาอ่ะที่จะแตกต่างหน่อย นี่ตัวนี้ก็น่ารักก็จะเป็นแบบทรงเรียบๆแต่งตัวง่ายๆนะคะ ก็ใส่ออกไปได้สบายๆเลย มันเป็น off the shoulder ใส่ขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้หรือใส่ลงมาก็ได้ เฮ้ย น่ารักมากทุกคนครีมชอบเสื้อสไตล์แบบนี้ มันจะแบบดัดแปลงได้หลายรูปแบบเนาะเวลาที่เราใส่ นี่อันนี้ก็จะเป็นเสื้อตัวใหญ่ๆ ที่จะเป็นแบบเสื้อคลุมเอาจริงๆ คือแบบดูวินเทจวินเทจนิดนึงดูแบบมีอะไรหน่อยเก๋ๆอะไรประมาณนี้นะคะ น่ารักเอาจริงๆ คือผ้ามันจะบางนิดหน่อยเนาะแต่ก็ใส่เป็นเสื้อหนาวเอาไว้คลุมได้เวลาหนาวๆอะไรแบบเนี้ยอยู่ในเมืองไทยก็อยากจะดูมีอะไรอะแล้วก็ใส่แบบนี้แบบทับเสื้อมันก็จะได้มันก็จะไม่รู้สึกร้อนมากอยู่ดีตัวนี้ก็น่ารัก อันนี้น่าจะเป็นอะไรที่ครีมแบบใส่วันต่อวันเลยแหละ แล้วก็แบบเวลาที่แบบเออไม่รู้จะใส่อะไร แล้วก็แบบหยิบตัวนี้มาแล้วก็แบบใส่ง่ายๆเลยก็ยังดูน่ารักอยู่ แล้วก็ดูแบบใส่สบายเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อที่เป็นทรงออกเป็น baby tee นะคะ ก็คือจะเป็นทรงที่เล็กหน่อยแล้วก็ crop หน่อย แล้วมันก็จะมีเป็นปักคือ อันนี้ปักดูแบบดีเลยแหละทุกคน ปกติปกติบางทีลายแบบนี้มันสกรีนแล้วรู้สึกว่าแบบคุณภาพมันจะไม่ค่อยดี หรือว่าปักแล้วแบบด้านหลังมันจะเป็นแผ่นใหญ่มากใช่ปะแต่อันนี้รู้สึกว่าปักออกมาแล้วแบบเนื้อผ้ายังนุ่มอยู่ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆ baby tee อีกตัว เฮ้ยน่ารักเหมือนกัน เราชอบสีแบบ palette แบบนี้มาก มันจะเป็นสีเขียวแบบออกนูดๆนิดนึง คือเป็นแบบคล้ายๆ สีที่แบบนัวๆหน่อย พร้อมกับสีครีมคือสีที่เข้ากันมากๆเลยเนาะ แล้วก็ตัวผ้าเองก็รู้สึกว่ายืดหยุ่นแล้วก็นุ่ม เราเห็นเสื้อของเขาหลายตัวมาก เราห้ามใจตัวเองไม่ได้นะคะ แล้วก็เลยมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นคล้ายๆกัน อันนี้เหมือนเขาจะเรียกว่าเป็น baseball tee slash baby tee คล้ายๆกับตัวนี้เนาะ เพราะมันจะมีลายตรงแบบ shoulder แล้วก็ตรงคอแบบนี้เนาะ อู้ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนสเวตเตอร์นะคะ คือจะ crop ขึ้นมานิดนึง แต่ว่าแบบน่ารักดูเกาหลีเกาหลีดีเนาะ เวลาใส่อะเราสมมติเราใส่กับกางเกงวอร์มอย่างเงี้ย ก็จะดูสบายๆ at home ดูแบบ homey homey ดี และคืออย่างที่บอกคือผ้าก็ไม่หนามากนะคะ ค่อนข้างจะบางเลยใส่ในเมืองไทยได้สบาย เราถึงตัวสุดท้ายของเราแล้วนะคะ วันนี้ นี่มันเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นเสื้อแขนยาวที่แบบ เฮ้ยดูแบบน่ารักมากเลยใส่แบบแต่งตัวได้ง่าย คือเป็นคล้ายๆแบบ basic อีกตัวหนึ่งที่เราแต่งตัวใส่กับอะไรก็ได้กับกางเกงยีนกับ sweatpants กับแบบกางเกงขาสั้นก็ได้ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ก็ขอบคุณที่ได้มา unbox กับครีมนะคะ วันนี้คือครั้งที่แล้วที่เราทำไปเราก็สนุกมากๆเลย แล้วก็ดีใจที่ทุกคนได้เอาโค้ดไปใช้เพื่อจะลดราคาแล้วก็แบบซื้อเสื้อผ้าเป็นของตัวเองนะคะ อย่าลืมใช้โค้ด L O V I C R E A หก นะคะ ก็คือ LOVICREA หก นะคะ เพื่อจะได้ลด หกสิบ บาท เมื่อซื้อถึง สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะสำหรับข้อมูลอื่นๆ ครีมจะทิ้งไว้ใต้ description เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปดู Lovito ผ่านทาง Shopee ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ และเดี๋ยวครีมจะพยายามอัปโหลดบ่อยๆ แล้วตอนนี้คือปิดเทอมแล้วเพราะฉะนั้นครีมจะมีเวลาอัปโหลดหรือไม่ เพราะว่าเราจะไป อืม นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะพยายามอัปโหลดนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะแบบ keep in touch กับเรา หรือว่าอยากจะรู้ว่าครีมทำอะไรอยู่ช่วงนี้ก็เข้าไป follow ครีมใน ไอ จี ได้นะคะ ที่ at cream จุด lk นะคะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมีอัปเดตใหม่ๆเข้ามาให้ทุกคนนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย